มีงานวิจัยหนึ่งนะคะเขาบอกว่าในขณะที่เด็กอยู่กับเครื่องโทรทัศน์เครื่องทีวีอยู่กับการทำงานที่เคร่งเครียดแม้แต่ผู้ใหญ่อยู่กับการทำงานที่เคร่งเครียดเนี่ยสิ่งที่ช่วยได้เขาลองนะคะว่าให้คนอยู่กับด้วยความเครียดและเมื่อให้สุนัขเข้ามาในห้องเนี่ยผลปรากฏว่าพลังงานของคนเปลี่ยนไปมีความอ่อนโยนมากขึ้นผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกถึงพลังชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้คุณอาก็เลยอยากจะชวนครอบครัวเนี่ย ให้ลองพาลูกๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ไม่เอาอะค่ะพ่อ ไม่เอา ไม่เอาอะค่ะแม่ หนูไม่อยากเลี้ยงหมาก็เลี้ยงกระต่ายอะ
สัตว์เลี้ยงเนี่ย มีความหมายต่อการที่ให้เด็กได้ดูแลเขา คอยให้อาหารคอยเห็นเขาเติบโต คอยเห็นเขาอย่างเช่นปลาเนี่ยเวลาที่เขาวางไข่เขาคลอดลูกออกมาเป็นตัวเล็กๆหรืออะไรเนี่ยเขาจะเห็นความตื่นเต้นของการมีชีวิต แล้วสิ่งเหล่านี้ นายอยากบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยมักคิดว่ามันเป็นความเหน็ดเหนื่อย แต่จะบอกให้นะคะว่า ลองอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองจริงๆว่าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่เหน็ดเหนื่อยลองเข้าไปหาสัตว์ ลองเข้าไปนั่งคุยกับเขาลูบศีรษะเขาหรือเข้าไปคุยกับเขาให้อาหารปลาอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความเหนื่อยแท้จริงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ให้พลังชีวิตเรากลับคืนมาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มันอาจจะเป็นการสูญเสียในเรื่องของเวลาในการดูแลแต่สิ่งที่ท่านได้จากเขาเหล่านี้มีความหมายมาก สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆควรจะได้เรียนรู้กันก็คือมรณานุสติ
พ่อกลับมาแล้ว เอพิว ลูกเป็นไรอะลูก
ปลาตายค่ะพ่อ เมื่อวานนี้ตายไปแล้ว2 ตัววันนี้ตายอีกแล้วตัวนึงอ่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะลูก มันมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ธรรมชาติมันนะพอมันสิ้นอายุไข มันก็ต้องตายไปอะลูก เป็นเรื่องธรรมชาตินะ ทำใจลูกไม่เป็นไร
เอพิว มันเป็นวงจรชีวิตของสัตว์นะลูก เงื่อนไขอายุมันไม่เท่ากัน เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เดี๋ยวพ่อแม่ ก็สิ้นอายุไขเหมือนกัน โตขึ้นนะลูกก็จะเข้าใจนะลูกนะ
เขาได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์
ไม่ต้องเสียใจนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสีย บางวันปลาก็ตาย แต่เราสามารถคุยกับเขาได้ว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้แหละลูก มาแล้วก็จากไป วันหนึ่งพ่อแม่ก็อาจจะจากไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือลูกได้ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เพราะว่ามันเป็นความจริงของชีวิต ครอบครัวหลายๆครอบครัวไม่ค่อยกล้าพูดคุยเรื่องนี้กัน แต่นายเห็นว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นทางเข้าง่ายๆที่พาให้ลูกได้เข้าไปอยู่ตรงนี้ และท่านจะเห็นเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา รู้สึกรักกับสัตว์สักประเภทหนึ่งเป็นการบ้านชีวิตของเขาที่เขาจะกลับไปเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตน้อยๆและมีความสุขด้วยกันค่ะ